อันเนี้ย power bank ที่ไม่ได้มีดีแค่ลุคสีครีมกับสีทองสวยขนาดเนี้ยแต่บอกเลยว่ายัดมาให้เต็มทั้ง Lightning ยู เอส บี ซี หัวเสียบ แถมยังมี ccc ไปจีนได้ไม่โดนทิ้ง ตัวเนี้ยเป็น power bank จาก Ukiki ขนาด หมื่น มิลลิแอมป์ครับ ดูดีมากอะ่ะ เป็นสีทองด้านๆ จับแล้วเสริมลุคมากๆอะ่ะ แถมไม่ใช่แค่นั้น ฟีเจอร์เขายังยัดมาให้เต็มมาก ทั้งสายที่คล้องอยู่ตรงเนี้ยครับ มันเป็นสาย Lightning แต่จุดที่ชอบเลยนะ คือเราใช้ iPhone สิบหก ไง มันเป็น ยู เอส บี ซี เราก็จะสามารถเสียบแบบเนี้ยแล้วก็ถือแบบนี้ไปคือสบายมากๆ ไม่ต้องพกสายเพิ่มแล้ว แล้วเขายังมีหัวปลั๊กตรงนี้มาให้เราสามารถใช้เสียบชาร์จได้เลย แล้วเขายังมีรู Type C กับ Type A ตรงนี้ไว้ให้เผื่อเราอยากจะชาร์จเพิ่ม แต่ว่าเขาจะออกแบบมาให้เสียบได้แค่หัวเดียวเนี่ยมันจะเสียบไม่เข้า คือไซส์มันอะเล็กเท่าฝ่ามือจะเอามาใส่กระเป๋าเล็ก ๆ แบบเนี้ยคือยังมีที่เหลือให้ใส่ของอีกเยอะมากๆเลยนะ และเขายังมีปุ่มตรงเนี้ยให้เรากดดูตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตด้วย แถมเขายังมีมาตรฐานมาให้ครบเลยทั้ง ccc มอก แล้วก็ CE คือเอาไปบินได้ทั่วโลกไม่โดนทิ้ง ถ้าอยากได้ power bank ที่ดูพรีเมียมแล้วก็พกง่ายๆ เที่ยวจีนได้ไม่โดนทิ้งอ่ะ Ukiki ตัวเนี้ยก็แนะนำเลยพิกัดปักให้แล้วครับ ที่เดิมเลย